ตอนนี้พื้นที่ที่ผมอยู่แห่งนี้เป็นพื้นที่เขตสวนป่าราชกระทิงนะครับในเขตพื้นที่อำเภอสนามชัยเขต จังหวัดฉะเชิงเทราครับ พื้นที่แห่งนี้ครับด้านหลังของผมนั่นคือสวนป่าที่มีเนื้อที่มากกว่า 20,000 ไร่นะครับซึ่งในตอนนี้นะฮะคุณผู้ชมก็จะมีในส่วนของช้างป่าอยู่เป็นจำนวนมากวันนี้ครับเราจะมาเกาะติดและติดตามภารกิจของพวกเขานะฮะกลุ่มอาสาสมัคร นะฮะตัวแทนชุมชนที่ทำหน้าที่อาสาสมัครเฝ้าระวังช้างป่าในทุกๆคืนเขาจะออกมาทำหน้าที่เฝ้ายามนะฮะแล้วคอยติดตาม ช้าง ว่าฝูงช้างต่างๆเนี่ยจะออกไป ในจุดไหนพื้นที่ไหนจะไปสร้างความเดือดร้อนและอันตรายให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่หรือไม่ เดี๋ยววันนี้ครับเราไปติดตามพร้อมๆกันครับกับพวกเขาอาสาสมัครเฝ้าระวังช้างป่าครับ
งานที่จะผลักดันเป็นทีมงานพวกผมทีมงานอนุรักษ์นะครับที่เข้าในพื้นที่หลังเดียวเจ็ดแล้วก็ทางหนองไม้แก่นที่จะบล็อก การบล็อก
จะฟังวิทยุเองนะว่าช้างอยู่ตรงไหน เราตามตูดอย่างเดียว
มะขามหนึ่งหรือในสอง
ครับ
มะขามหนึ่งเห็นตัวไหม
เห็นตัวเดียวครับแต่ลอยออกมาหากินหลายตัวออกมาใหม่ๆเลยครับ
นี่ไง นั่นน่ะ
เป้าหมายของเราคือจะให้เขาไปที่ไหน
เข้าไป เส้นห้วยกบอะครับ
เส้นห้วยกบที่จะออกไปที่อ่าง
ครับครับดงมะนาวขึ้นไปป่ากิติ
เราจะเอาไปนู่น
ครับแทงประปาหมู่15ห้วยกบ ไปนั่น
ไฟหน้าท่านเลยไฟหน้าท่านเลยถ้าจบเข้าไปในป่ายางขวามือซ้ายมือซ้ายมือซ้ายมือ
ดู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 
สามตัวนะสามตัว
1 2 3
ยืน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 นิ่งยืนนิ่ง
ตัวนึงแล้ว เข้าป่าตัวนึงแล้ว เดินเข้าบ้านคน